สวัสดีครับพบกับช่อง Apo Channel วันนี้เราจะมาให้อาหารควายกันนะครับ ตอนนี้กำลังจูงควายไปกินหญ้าที่หน้าบ้านนะครับ
ไอ้บุกาจูงน้ำบุกาจูงแล้วบุกาไปเออไปทางหน้า ไปบุกาจูงน้ำ ไปทางหน้าไปพาบุกายังยังทางหน้าเลยนะไปไป ไปลูกไป
บูก้าเก่งมากเลยเลี้ยงควายก็เป็นด้วยนะครับ
อะไรเปิดออกไปพาเดินออกไป ไป ไปไปจูงกินหญ้าแล้ว
เนี่ยตรงเนี้ย
เดินลงตรงนั้นแหละ ลงไปดู
ไปเลยไปเลย
เออเดินลงมาเบา
ตอนนี้เราขุดสระน้ำให้น้องควายเล่นตอนฝนตกนะครับ
ไปเฟียด เฟียดยางลงไปบ้างเฟียดผ้ายางลงไปบ้างยางลงไปบ้าง
และน้องอาโปก็มาปลูกต้นไม้ข้างสระน้ำนะครับ ต้นที่น้องอาโปปลูกก็คือต้นพะยุงนะครับ
กวาดแล้วหอบขึ้นลูก
และพ่อก็ตัดหญ้าแล้วน้องอาโป
เอาหอบขึ้นรถเอาขึ้นรถ
หอบหญ้าขึ้นรถนะครับ
ไปกวาดดิไปกวาดข้างนั้นอีก กวาดรวมกันไว้ หอบใส่ ไปหอบใส่
ตอนนี้เราตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กลับอโปฟาร์มนะครับ เพื่อที่จะเอาข้าวไปให้ควายหรือว่าหญ้านั่นเอง
เทียบข้าง เออหาละเออเอาหอบมันเหนียวพูดแล้วหอบ
หอบหอบสองหอบ
ลองหอบระวังมันโดนนะเอาหอบ หอบไปให้มัน
กินอะไรอ่ะ
เรากำลังเอาหญ้าให้ควายกินนะครับ
อ่า หอบเอาเอาขาเข้าไปเลยมันไม่เป็นไรลูกเดินเข้าไปหามันเลยเดินเข้าไปใกล้อีกแล้ววางให้มันเอาไปใกล้เออ เอาไปอีก
เลยไป
เอาอีกเอาอีกเอาให้มันอีกคนละสองหอบ
กินให้อร่อยนะครบแล้วสองหอบอันนี้มันก็มาอะไรเนี่ย
ไปเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยคนนี้
คนละสองหอบเพื่อกัน
ใช่
เดี๋ยวบายบายมันติดมาได้ไง
อืม ระวังหัวชนนั่นนะระวังหัวชน
แล้วก็ happy happy
อ่า
หอบเดียว
อ่า
ไปกองต่อไปเลย
ไป
คนละสองหอบ
อ่าคนละสองหอบ
เอามากินเลย มานี่
เอาหอบให้มันครับ
นี่ ครบแล้วสอง
ระวังหกระวังหก
ครบแล้วสองหอบ โอเค
ให้อาหารเสริม
ตอนนี้เรากำลังเอาอาหารเสริมไปให้น้องควายนะครับ เป็นเมล็ดข้าวควาย
มันตัวละสองตัก
ดีดังดังดีดัง
แล้วก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยของวันนี้ ใส่สอง เอาอีกนึงเอาอีกนึงมันไม่เต็มเอาอีกเอาอีก เอาอีกตักใหญ่ๆเลย
อีกตักสองตัก
เออตักใหญ่เลยอีกตักนึงเออ โอเคแล้วขึ้นให้มัน
อีกสองตักดิ
ทางนู้น โอเค
คนละสอง
อ่าโอเคหนึ่ง
อ่ะ ตักคนละหนึ่ง
โอเคเอาขึ้นไปให้มันคราวนี้ เออนะ เก่งมาก
ก็จบคลิปแล้วนะครับสำหรับมาให้อาหารควายแล้วก็ตัดหญ้าขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กด
ควาย
subscribe ให้น้องโปด้วยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ควาย